สวัสดีค่ะ ล่องใต้วันนี้กับ Walailak Susangkom ค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ พบกับเรื่องราวดีๆอีกแล้วนะคะ จากรายการ Walailak Susangkom วันนี้อยู่กับดิฉันค่ะ ชนทิชาลิมปิติ รับหน้าที่ดำเนินรายการนะคะ คุณผู้ชมคะ Walailak Susangkom ค่ะ พาคุณผู้ชมมาพบกับอีกหนึ่งหลักสูตรที่ต้องบอกว่า popular สุดๆนะคะ เป็นอันดับต้นๆของมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์เลยค่ะ มีน้องๆนะคะ เยาวชนของเราที่ให้ความสนใจนะคะ ที่จะมาเรียนหลักสูตรนี้เยอะมากๆนะคะ ที่สำคัญคือหลักสูตรนี้ค่ะ เพิ่งจะมีการปรับเปลี่ยนหลักสูตรใหม่นะคะ เพื่อที่จะรองรับน้องๆที่มีความสนใจเข้ามาเรียนกับเราด้วยค่ะ วันนี้ค่ะได้รับเกียรติเป็นอย่างสูงยิ่งนะคะ จากท่านคณบดีนะคะ มาร่วมพูดคุยกับเราในรายการค่ะ กับหลักสูตรนะคะสำนักวิชารัฐศาสตร์และรัฐประศาสนศาสตร์ค่ะ ต้อนรับนะคะ ท่านศาสตราจารย์ดรสุรสิทธิ์วชิรขจรค่ะ คณบดีสำนักวิชารัฐศาสตร์และรัฐประศาสนศาสตร์มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ค่ะ สวัสดีต้อนรับอาจารย์ค่ะ
ครับสวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โหชื่อหลักสูตรชื่อสำนักวิชาปรับใหม่ปุ๊บเนี่ยต้องใช้สมาธิในการพูดมากเลยอาจารย์ค่ะ <laughs> ด้วยความที่เป็นเอกลักษณ์ของเขานะคะ รัฐศาสตร์และรัฐประศาสนศาสตร์ <laughs> เดี๋ยวก่อนอื่นต้องขออนุญาตให้ท่านคณบดีนะคะ เล่าความเป็นมาดีกว่าค่ะ เพราะว่าสำนักวิชานี้เนี่ยเราเพิ่งมีการปรับเปลี่ยนกันมาแบบหลักสูตรกันมาแบบสดๆร้อนๆเลยด้วย
ครับ
นะคะ ท่านคณบดีค่ะเชิญค่ะ
ครับ ครับ ก็ก็คงต้องขอบคุณนะฮะที่ที่ได้ให้โอกาสผมมานะฮะแล้วก็เข้าใจว่า คงเรียกยากนิดหนึ่งเพราะเป็นชื่อสำนักใหม่
ค่ะ
ซึ่งมีผลบังคับเมื่อ สิบสี่ พฤษภาเมื่อเดือนที่แล้ว นะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยนะฮะสำนักนี้เนี่ยจะเรียกว่าสำนักวิชารัฐศาสตร์และนิติศาสตร์
นิติศาสตร์ควบรวมกันอยู่สองสองสำนักวิชา
ครับ แล้วก็เกิดมาจริงๆตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ปลายปลายปีธันืวาห้าเก้านะฮะ
อ ม ค่ะ
ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยก็จะเป็น รัฐศาสตร์และนิติศาสตร์ มีสองหลักสูตรเท่านั้นนะฮะรัฐศาสตร์อย่างเดียวแล้วก็นิติศาสตร์อย่างเดียว
อืม ค่ะ
นะครับก็หลังจากนั้นเนี่ยก็มีการปรับอีกครั้งหนึ่งเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
อืม
นะครับ ตอนนั้นเนี่ยเราแยกรัฐประศาสนศาสตร์ออกมาเป็นอีกสาขาหนึ่ง
ค่ะ
นะภายใต้สำนักวิชารัฐศาสตร์นิติศาสตร์เนี่ยก็จะมีสามสาขา
อ๋อเพิ่มขึ้นมาเป็นสามจากสองอืม
ฮะ ฮะเดิมทีรัฐประศาสนศาสตร์อยู่ภายในรัฐศาสตร์
ค่ะ
แล้วก็แยกออกมาเป็นสาขาต่างหากก็จะเป็นรัฐศาสตร์รัฐประศาสนศาสตร์แล้วก็นิติศาสตร์
อ่า ค่ะ
แล้วก็จากหกสองมาก็เป็นอย่างนี้มาเรื่อย
อืม
จนถึงปีนี้
ค่ะ
นะปีนี้ก็ปีห หก พอผมผมจะเพิ่มอีกนิดหนึ่งพอดีปีหกสี่เนี่ยเรามีหลักสูตรอาเซียนศึกษาเข้ามา
ค่ะ อ๋อ
ผนวกอีก
มาผนวกอีก
อีกหลักสูตรหนึ่ง
ค่ะ
แต่ก็มาอยู่ภายใต้รัฐศาสตร์
อืม
นะฮะก็รัฐศาสตร์เนี่ยก็จะเป็น มีมีอาเซียนศึกษาเข้ามาด้วยนะครับ
ค่ะ
เหมือนอย่างที่ผม เนี่ยอาเซียนศึกษาเองผมผมอย่างที่ผมเพิ่งกลับจากอินโดนีเซียผมเล่าให้ฟังนิด
อ๋อ ค่ะ ได้ค่ะอาจารย์
นะฮะก็ไปไปส่งเด็กนะไปส่งเด็ก ไปสหกิจ
สหกิจศึกษา
ไม่ใช่สหกิจด้วยซ้ำไปอันนี้เป็นไปเป็นส่วนหนึ่งของหลักสูตร
อืม
เลยก็คือไปเรียนเลยไปเรียนภาษาอินโดนีเซียหกเดือน
ค่ะ อ๋อค่ะ
นะฮะ ไปเรียนหกเดือนนะฮะซึ่ง ซึ่ง ก็ไปส่งเพิ่งกลับมานะฮะ ก็นักศึกษาของหลักสูตรอาเซียนเนี่ยเขาได้ไปจะต้องเป็นส่วนหนึ่งของหลักสูตรเลยต้องไป
อืม
เรียนภาษาที่ต่างประเทศนะฮะที่อินโดกับที่มาเลเซีย
ค่ะ ค่ะอาจารย์
นะครับเราเราก็คือที่ที่เหตุที่ต้องที่เลือกอินโดมาเลเซียเนี่ย ส่วนหนึ่งก็ชัดนะฮะเพราะ ผมเองก็เพิ่งไปเพราะว่าเพิ่งพ้นโควิดนะฮะก็ก็เพิ่งไปไปส่งเด็กมา
อืม
อินโดเนี่ยเป็นประเทศที่ค่าครองชีพถูก
ค่ะ
นะฮะ ไปอยู่ที่นั่นเนี่ยเราพกเงินเป็นล้านเลย
อืม
เพราะว่าค่าเงินเขาต่ำมาก
ร้าน ค่ะค่าเงินเขา
นะบาทหนึ่งเราแลกได้สี่ร้อยกว่า
อืม
ซึ่งก็หมายว่าเรามีเงินสัก สามพันบาทเนี่ย ก็เงินเขาเนี่ยล้านกว่าละ นะฮะเราก็จะพกเงินล้านอยู่กับตัวนะครับแล้วก็ค่าครองชีพไม่ไม่สูงฮะ
ค่ะ
นักศึกษาไปอยู่ที่นั่นเนี่ยก็เหมือนกับอยู่บ้านเราเลยนะคือแนวโน้มค่าครองชีพจะถูกกว่าเรานิดหน่อย
อืม
นะฮะ
ค่ะ
ก็ก็จะทำแล้วก็ที่นู่นเขาก็จะดูแลดีมากเพราะว่า เรามีความสัมพันธ์ เราไปที่ State University of Malang ที่เมืองมาลัง
มาลังค่ะ
เมืองมาลังเนี่ยเป็นเมืองที่น่าอยู่ครับเพราะว่าสูงหน่อย
อืม
นะอากาศเย็น
ค่ะ
ป่านนี้ยังเย็นอยู่เลยฮะไปนั่นยังยังสบายกลางนะอากาศกลางคืนสบายมากไม่ไม่มีแอร์ไม่ต้องใช้แอร์
อืม
นะฮะ แล้วก็เด็กก็ไปอยู่ที่นั่นหกเดือน
ค่ะ
แล้วทางมหาวิทยาลัยเองกับเราเนี่ยร่วมมือกันมาสิบกว่าปีแล้วนะฮะ จนผู้ดูแลทางนู้นก็สนิทสนมกับเรา นะฮะเหมือนเหมือนพี่เหมือนน้องเลยแหละไปแต่ละครั้งเนี่ยนะฮะ
อืม
ก็แล้วก็จะดูแลเด็กดีมากแล้วก็เราเองความที่ติดต่อเข้ามานานเนี่ย
ค่ะ
ทุกอย่างพิเศษหมดนะฮะ อย่างเช่นนักศึกษาไปอยู่หกเดือนเนี่ยซึ่งปกติไปอยู่ที่อื่นเนี่ย คงต้องใช้ค่าใช้จ่ายสูงมากนะฮะนี่ก็ใช้จ่ายอยู่กันประมาณที่หกหมื่นเท่านั้นเอง
อืม
ทั้งทั้งก็ที่พักด้วยค่าเรียนด้วย
ค่ะ
นะฮะแล้วก็คือถ้าถ้ามีจริงๆเนี่ยที่ที่มหาวิทยาลัยอื่นก็ไปนะอย่างเกษตรเพิ่ง กำลังจะส่งไป เขาคิดแสนกว่า
อ๋อ
<laughs> ช่วงสั้นกว่าเรา
ต่างกันเลย อืม
<laughs> คือคือของเราเนี่ยพออยู่ไปกับเขาจนจนจนค่อนข้างจะจะ
ได้ราคาพิเศษแล้ว
ราคาพิเศษแล้วนะฮะอเมริกามาเนี่ยก็แพงขึ้นไปอีกนะก็ก็รับนักศึกษาหลายประเทศฮะแล้วแต่ของเรานี่คือคือคือมีเป็นลูกค้าประจำที่ไปอยู่เรื่อยๆ
<laughs> อืม ค่ะ อืม
แล้วก็ก็ดูแลอย่างดีมากเด็กของเราเนี่ย ระบบผมเองคงนอกเรื่องนิดนึง
ค่ะ ได้ค่ะอาจารย์
<laughs> ก็คือระบบเขาเนี่ยก็คือเขาจะ
เป็นประโยชน์ค่ะ
ก่อนก่อนที่เด็กเราจะไปเนี่ย
อืม
เราก็จะแลกเปลี่ยนเขาก็จะส่งเด็กเข้ามานะถ้าช่วงช่วงที่ที่มาได้นะฮะ
อืม ค่ะ
ก็จะส่งเด็กมามาเสร็จแล้วเราก็ดูแลเด็กเขาก็สอนภาษาไทยให้เขาแหละ
ค่ะ
นะฮะ เสร็จแล้วเนี่ยพอเด็กเราไปที่นู่นเนี่ยเขาก็จะ assign เด็กเขาเนี่ย มาเป็นพี่เลี้ยงประกบเป็น buddy กับเด็กเรา
อ๋อดีจังค่ะ
คนต่อคนเลย
อืม
คนต่อคนเลยก็คือคือมั่นใจได้เลยว่าหลังจากที่ไปอยู่หกเดือนเนี่ย
จะได้ภาษาแน่นอนอืมนะคะ
ภาษาได้แน่นอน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  นะฮะแล้วก็แนวโน้มเนี่ยหลายท่านลูกศิษย์เราก็ทำงานอยู่ที่นู่นเลย
ค่ะ
นะฮะก็ก็จะเป็นเป็นแนวอย่างเงี้ยนะฮะนี่นี่คืออาเซียนที่เข้ามารวม
ที่เข้ามารวมในรัฐศาสตร์
แล้วมันก็ทำให้เราเนี่ยมีมิติด้านต่างประเทศมากขึ้น
อืม
นะตอนนี้เราก็ต้องไปเซ็น เอ็ม โอ ยู M ที่ผมไปเอ่อ เกือบแปดวันนะฮะแต่นะฮะก็ก็ไปทั้งเซ็น
ค่ะ
เอ็ม โอ ยู เอ็ม โอ เอ กับมหาวิทยาลัยสัก สี่ห้า แห่งได้นะนะครับ
อืม
ก็ก็จะเป็นอะไรที่ที่เป็นมิติด้านต่างประเทศที่เรามีขึ้น
ค่ะ
ผมก็พยายามจะเอาหลักสูตรอื่นเนี่ยทั้งที่มีเนี่ยนะให้มีไปอย่างต่ำเนี่ย short term ก็คือไปสัก สองสาม อาทิตย์นะนักศึกษาจะได้ไป
อืม
เรียนรู้นะที่นู่นนะฮะก็จะมีแนวอย่างเงี้ยพออาเซียนเข้ามาก็จะมีงานพวกนี้ขึ้นมาแล้วก็จะเริ่มงานต่างประเทศให้มากขึ้น
ค่ะ ค่ะ ถือเป็น assign เข้าไปอยู่ในเป็นส่วนหนึ่งของหลักสูตรเลย
ฮะฮะตอนนี้เข้าไปอยู่เป็นส่วนหนึ่งของรัฐศาสตร์
นะคะ อืม
นะฮะก็คือ
ค่ะ
คือมันจะช่วยสองอย่างพออาเซียนมาอยู่รัฐศาสตร์เนี่ยวุฒิที่เขารับ ก็จะเป็นรัฐศาสตร์บัณฑิต พอรัฐศาสตร์บัณฑิตเนี่ยเขาจะไปทำงานได้เยอะมากนะก็คือเหมือนกับพวกรัฐศาสตร์ทั่วไปเลย
อืม ค่ะ
ไปสอบปลัดอำเภอก็ได้นะอย่างอย่างรุ่นนี้ก็จะมีพวกที่ยังไม่จบอาเซียนจบต่างความสัมพันธ์ระหว่างประเทศก็ไปสอบปลัดอำเภอ
ค่ะ ค่ะ
ได้ที่ดีด้วย
อืม
นะฮะ
ค่ะ
ก็ก็จะเป็นมิติพอไปรัฐศาสตร์บัณฑิตปั๊บเนี่ยมันจะไปสายงานได้เยอะซึ่งเดิมทีเขาเป็นศิลปศาสตร์บัณฑิตนะซึ่งมันจะทำให้เขาเขาเนี่ยมีคล้ายๆหน่วยงานรับได้น้อยแต่พอรัฐศาสตร์บัณฑิตปั๊บเนี่ยเขาจะรับได้เยอะ
ค่ะ
นะครับก็ก็จะเป็นส่วนนี้ที่จะมาเรื่อยๆนะครับ แต่ก็จะมีประเด็นนิดหนึ่งพอหลังจากที่เราเราใหญ่ขึ้นมากเนี่ยนะฮะผมผมเรียนว่าปัจจุบันเนี่ยเราใหญ่ขึ้นมากนะฮะเมื่อใหญ่ขึ้นมากเนี่ยเมื่อวันที่เดือนที่แล้วเนี่ยนะฮะเราก็ต้องมีการ
ค่ะ
แยก
แยกออกมา
สำนัก นะฮะ
ค่ะ
นิติศาสตร์แยกมาเป็นสำนักต่างหาก
ค่ะ
รัฐศาสตร์รัฐประศาสตร์ก็แยก
ออกมา
มาเป็นสำนักต่างหากนะฮะ
ค่ะ
ชื่อนี้เนี่ยก็เลยยังไม่ค่อยคุ้นนะฮะนะอย่างที่คุณชนทิชาพูดเนี่ยก็ยังต้องต้องใช้สมาธิพูดให้มันถูก
<chuckles> ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะคล่องกันไปเองค่ะ พูดบ่อยๆเพลงเชื่ออย่างนั้นนะคะสำหรับคนที่แบบนานๆพูดแบบเพลงอาจจะติดขัดนิดหน่อยนะคะเดี๋ยวน้องๆก็คงจะคุ้นชิน
ใช่ฮะใช่ใช่ใช่ ใช่ฮะก็
อาจารย์คะแล้วปีนี้มีมีน้องๆที่ปีหนึ่งเข้ามากับเรียนกับเราสนใจรัฐประศาสนศาสตร์หรือว่ารัฐศาสตร์เนี่ยเยอะไหมคะอาจารย์
ครับ ก็ผมผมเรียนฮะผมเองผมมาอยู่ที่นี่ตั้งแต่ปีหกสองนะเมื่อต้นปีมกรายังจำวันได้ครับวันที่สี่
ค่ะ <chuckles>
แต่วันที่สองมกราหกสอง
ค่ะอาจารย์
ที่จำได้ดีเพราะวันที่สี่มกราเนี่ยมันมีพายุปลาบึกเข้ามา
เป็นเหตุการณ์สำคัญเลย ตอนนั้นค่ะ
นะก็ก็มาอยู่ที่นี่ได้สามปีกว่านะครับ
ค่ะอาจารย์
ผมผมคงแนะนำตัวเองนิดหนึ่งนะก่อนหน้าเนี่ย
ได้ค่ะท่านอาจารย์ค่ะ
ผมเป็นอาจารย์อยู่ที่นิด้าที่กรุงเทพนะครับ
ค่ะ
ก็ช่วงนั้นก็ผมเองก็เคยเป็นคณบดี นะฮะในช่วงที่ท่านอธิการสมบัติเนี่ยเป็นอธิการบดีที่นิด้า
ค่ะ
นะครับก็ทำงานคู่กันอย่างเงี้ยมาท่านก็ที่นั่นก็สองเทอม ผมก็สองเทอม แล้วท่านก็ท่านก็ก่อนเทอมผมนิดหนึ่งนะฮะ คล้ายกับที่นี่มากฮะ
อืม
ที่นี่ท่านก็มาก่อนผมนิดหนึ่ง
ค่ะ <laughs>
นะฮะ แล้วก็ผมก็มามาตามท่านนะฮะก็ก็ก็ทำงานอยู่ที่นั่น
ค่ะ
เอ่อเกือบสามสิบปีนะฮะนะครับก็จนจนตำแหน่งวิชาการเป็นอะไรเป็นทั้งผู้บริหารเป็นเป็นทั้งสายวิชาการก็ก็เป็นศาสตราจารย์แล้ว
อืม ค่ะ
นะฮะแล้วก็พอมาอยู่ที่นี่เนี่ยก็ก็มาช่วยงานท่านอธิการนะฮะนะครับผมเรียนว่าท่านช่วยงานท่านอธิการ นะครับก็ทำให้ค่อยๆพัฒนาสำนักมาได้เรื่อยๆนะครับ
อืม
จนที่ทางคุณชนทิชาถามถึงจำนวนนักศึกษาเนี่ย
ค่ะ
เพิ่มขึ้นทุกปีตั้งแต่ผมมา <laughs> ผมผมพูดอย่างนั้นเลยนะฮะ
ค่ะ เป็นแนวโน้มที่ดีมาก
เป็นแนวโน้มที่ดีฮะจากที่เคยเมื่อก่อนนี้เนี่ยจะอยู่ที่ปีหนึ่งตั้งปีหกสามปีหกสองเนี่ยสองร้อยกว่า
ค่ะ ค่ะอาจารย์
นะฮะตอนนั้นก็จำว่าเป็นนิติศาสตร์กับรัฐศาสตร์นะฮะ
ค่ะ
พอปีหกสามเนี่ยก็เพิ่มเป็นสามร้อยกว่า
อืม เพิ่มขึ้นเยอะเลยนะคะ
ฮะ พอปีหกสี่เนี่ยเราเป็นแชมป์ละ
<laughs>
นะในบรรดาสำนักทั้งหมดของมหาวิทยาลัยเนี่ยเรามากที่สุดแซงจัดการขึ้นมา
ค่ะ อืม
ตอนนั้นแข่งกันแบบแบบสูสีมากฮะที่แต่ที่สุดเรามากกว่าเขา
สูสีค่ะ อืม
นะฮะสี่ร้อยกว่า
อ
นะฮะ
ืม
แต่พอปีนี้เนี่ย ไม่มีใครแข่งกับเราได้เลย เกือบหกร้อยคน
โอ
เกือ้บหกร้อยคนนะฮะนี่เป็นเงินก็เลยทำให้ท่านอธิการก็มองว่ามันใหญ่ไปแล้วล่ะเราจะดูแลนักศึกษาได้ไม่ทั่วถึงก็แยกออกมาเป็นสำนักวิชานิติศาสตร์ออกมาอีกอันหนึ่ง
ค่ะ อืม ไม่ทั่วถึง นะคะ อืม ค่ะ
เราก็เป็นรัฐศาสตร์และประศาสนศาสตร์ ซึ่งชื่อคล้ายๆกันกับของมหาเชียงใหม่เชียงใหม่ก็ใช้ชื่อนี้
อืม ค่ะอาจารย์
นะฮะแล้วเราก็จะเป็นแนวเดียวกันฮะแล้วเด็กเพิ่มขึ้น
ค่ะ
อาจารย์ก็เพิ่มขึ้นนะผมเรียนว่าตั้งแต่หกสองมาเนี่ยอาจารย์ตอนที่ผมมาเนี่ยไม่ถึงยี่สิบคน
อืม ค่ะอาจารย์
ตอนนี้ก็เพิ่มขึ้นเป็นปัจจุบันปีที่ผ่านมาเนี่ยสามสิบแปด
โอ้
นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็พอแยกออกไปเนี่ยทาง รัฐศาสตร์และภาษาศาสตร์เนี่ยก็จะเหลืออยู่ยี่สิบเก้า
อืม
นะถือถือว่าเยอะอยู่ฮะเยอะอยู่กับสองหลักสูตรครับ
นะคะ เป็นหลักสูตร popular จริงๆ เป็นอันดับหนึ่งของมหาวิทยาลัยที่ได้รับความนิยมจากน้องๆเยาวชนที่สนใจเรียนทางด้านนี้เยอะมากๆแล้วก็ที่สำคัญคือ
ใช่ ใช่ครับ เยอะมากครับใช่ครับใช่ครับ
เรามีการบริหารจัดการเพื่อที่จะให้ดูแลน้องๆทุกคนได้อย่างทั่วถึง
ใช่ครับ
จริงๆด้วย
ใช่ครับ
นะคะ
แล้วครับแล้วก็โตขึ้นเรื่อยๆครับ
การพัฒนาที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างคะท่านคณบดี
ผมเองก็เสริมอีกนิดนึงนะฮะจนถึงปีที่จะถึงเนี่ยเราก็จะเริ่มมีหลักสูตรบัณฑิตแหละ
ค่ะ บัณฑิตศึกษาด้วยอืมค่ะ
ใช่ครับก็จะมีทั้งปริญญาโท แล้วก็ปริญญาเอกนะซึ่งจะเริ่มสอน
ค่ะ
ก็เป็นเทอมเทอมที่เทอมเนี้ยแต่เราจะเป็นแบบสองเทอม
ค่ะอาจารย์
นะฮะผมผมถือโอกาสโฆษณาไปด้วยกันแล้วกัน
ได้เลยค่ะ มีประโยชน์มากเลยค่ะ
<laughs> จะเป็นแบบสองเทอมเหมือนที่อื่นเพราะว่าที่วลัยลักษณ์เนี่ยเราจะเป็นสามเทอม
อืม ค่ะ
มันก็เลยทำให้ให้มันไม่ไม่ค่อยเหมือนที่อื่นนะฮะแต่พอเป็นหลักสูตรบัณฑิตจะทำเป็นสองเทอม
ค่ะ
สองเทอมเนี่ยจะทั้งปริญญาโทแล้วก็ปริญญาเอกนะครับผมผมย้ำเลยว่าจะมีทั้งปริญญาโทปริญญาเอก
อืม เปิดปีนี้ใช่ไหมคะอาจารย์ค่ะ
ปีนี้แหละฮะตอนนี้กำลังรับรับสมัครอยู่เลยฮะผมผมถือโอกาสโฆษณาเลยฮะตอนนี้สมัครได้เลย
ค่ะ ผู้ที่สนใจเชิญได้เลยค่ะ
<laughs> นะครับแล้วก็รู้สึกได้รับการตอบรับดีมากฮะ
ค่ะอาจารย์
นะโดยเฉพาะในแถบแถบบ้านเราแถวเนี้ยนะฮะในภาคใต้เนี่ยนะครับ
อืม
ทั้งโททั้งเอกติดต่อเข้ามาเยอะทีเดียว
ค่ะ
นะครับแล้วก็ ผมเองแนวโน้มผมเรียนว่ารัฐประศาสนศาสตร์เนี่ยเป็นสาขาที่เราแข็งมากเพราะว่าอาจารย์เนี่ยเป็นปริญญาเอกเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับแล้วก็มีตำแหน่งวิชาการ
ค่ะ
แล้วก็ที่เป็น ดึงดูดสำคัญมาก คือท่านอธิการ
ใช่ค่ะ
ท่านศาสตราจารย์ดอกเตอรสมบัติเนี่ยนะฮะท่านเป็นนักรัฐประศาสนศาสตร์ที่มีชื่อเสียงของประเทศ
ค่ะ
นะฮะตอนเราโฆษณาเราก็ต้องรูปท่านขึ้นไป
<laughs>
โฆษณาด้วยนะฮะเพราะว่าคนจะรู้จักมากฮะลูกศิษย์ท่านเต็มบ้านเต็มเมือง
ค่ะ อืม
นะครับแล้วท่านจะมาช่วยเราสอนด้วย
อืมโหนี่คือจุดแข็งมากๆไม่ไม่แปลกใจที่
นะฮะอันนี้ท่านท่านรับปากสอนแล้ว
popular ที่สุดในมหาลัยนะคะ
<laughs> นะนี่นี่คือคือแนวโน้มใหม่ที่เพิ่งจะเกิดเราจะเปิดไปทางบัณฑิตด้วยแล้วก็จะมีทั้งโททั้งเอก
ค่ะ อืม
เราจะสอนทั้งที่กรุงเทพแล้วก็ที่นี่นะฮะหมายถึงว่าโลกเดี๋ยวนี้มันออนไลน์ได้ ถ้าอาจารย์สอนที่นู่นเราก็จะออนไลน์มาที่นี่
อืม
นะถ้าอาจารย์สอนที่นี่แล้วก็ออนไลน์ไปที่กรุงเทพ
ค่ะ
นะฮะ ที่กรุงเทพกรุงเทพเนี่ยเราคงใช้สถานที่เป็นช่วงนี้ที่อาคาร เอส เอ็ม จะซ่อม เราก็จะไปไปใช้สถานที่ของวิทยาลัยทันตแพทย์ของเรา
อ๋อวิทยาลัยทันตแพทย์ค่ะ
นะฮะที่ที่ตรงสามเสนนะฮะนะครับ ก็ก็จะจะเป็นแนวนั้นแล้วก็จะจะเริ่มรับเริ่มรับสมัครแล้วจนถึง
อืม
ประมาณเดือนสิงหา นะฮะก็ก็คงคงฝากนะฮะ
ค่ะ ฝากด้วยนะคะสำหรับคนที่อยากจะ
ท่านผู้ชม ท่านผู้ใช่
เรียนต่อปริญญาโทหรือปริญญาเอกทางด้านรัฐศาสตร์ค่ะ
ทางรัฐประศาสนศาสตร์แต่รัฐประศาสนศาสตร์เนี่ยอาจารย์พร้อมมาก
พร้อมมากนะคะอืม
พร้อมมากแล้วก็ได้ ท่านอธิการมาเป็นตัวชูโรง <laughs> เป็นหัวหน้าทีมหลักนะฮะก็ก็จะจะเน้นไปที่รัฐประศาสนศาสตร์ก่อน
ค่ะ อืม
นะครับ
นะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งหลักสูตรทั้งที่มีครบนะคะ ทั้งในส่วนของปริญญาตรีโทและเอกเลยนะคะสำหรับสำนักวิชานี้นะคะอาจารย์คะอาจารย์ช่วยขยายความดีกว่าว่า
โทแล้วก็เอกครับครับ ครับ
จริงๆทุกคนรู้แหละเพียงเชื่อว่าหลายคนรู้ดีว่าเรียนรัฐศาสตร์หรือเรียนรัฐประศาสนศาสตร์เนี่ยทำงานอะไรได้บ้าง ซึ่งมันเยอะมาก
ครับ
แล้วก็เป็นงานอาชีพที่หลายๆคนใฝ่ฝันเลย
ครับ ครับ
นะคะ อาจารย์เน้นย้ำดีกว่าค่ะว่าตอนนี้ที่เรา ปลูกบัณฑิตปลูกสร้างบัณฑิตของเราขึ้นมานะคะ ไปทางไหนแล้วบ้างยังไงบ้าง
ครับ
แล้วก็มีโอกาสทางไหนบ้างค่ะ
ได้ครับได้ครับคือประเด็นตรงเนี้ยเรื่องรัฐศาสตร์และภาษาศาสตร์เองเนี่ยผมเองก็จบรัฐศาสตร์
ค่ะอาจารย์
นะการปกครองจากที่จุฬามาตั้งแต่ หลายปีแล้วผมไม่ไม่บอกดีกว่า
เดี๋ยวทุกคนต้องไปเปิดประวัติแล้วตอนนี้
แล้วมันจะบอกถึงถึงอายุนะ <laughs> ไม่อยากจะบอกนะฮะแต่พอหลังจากที่จบการศึกษาแล้วเนี่ยนะผมเด็กรัฐศาสตร์เนี่ยมีแนวคิดคล้ายกัน
ค่ะ
เราต้องไปเป็นนักปกครอง
อืม
นะฮะยิ่งจบปกครองมาอยากเป็นนักปกครองนะเหมือนผมเองผมก็ไปเป็นปลัดอำเภอก่อน
ค่ะ
นะเป็นปลัดอำเภออยู่ที่ท่าชนะอยู่ที่ชัยยาที่สุราษฎร์เนี่ย
สุราษฎร์ธานีค่ะ
นะฮะแล้วก็ไปอยู่ในกรมการปกครองนะฮะ อันนี้เป็นตลาดเป็นจุดหลักของคนที่มาเรียนรัฐศาสตร์และรัฐประศาสนศาสตร์เพราะทั้งสองสาขานี้เนี่ยไปเป็นปลัดอำเภอได้หมด
อื
นะฮะ
ม
จะไปสอบสายมหาดไทยเนี่ยได้ตรงนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวนี้เนี่ย ตลาดงานของมหาดไทยเยอะมากเพราะว่ามันไปอยู่เรื่องของท้องถิ่นด้วยนะฮะอบตเทศบาลอบจ
อืม
ปีปีหนึ่งสอบ
เยอะมาก <laughs> ใช่ค่ะ
เยอะมากอัตราเยอะมากฮะ แล้วก็เด็กเราที่จบไปเนี่ยอย่างปีนี้สอบปลัดอำเภอได้ทั้งหมดเจ็ดคน
โอ
นะซึ่งซึ่งซึ่งได้ที่ดีด้วยฮะซึ่งซึ่งก็เป็นอะไรที่เราน่าน่าพอใจ
้ ค่ะ
นะครับ นอกจากงานปลัดอำเภอแล้วเนี่ยนะฮะ ถ้าถ้ามองไปหน่วยราชการอื่นๆไปได้ทุกหน่วยฮะเพราะ
อืม
สาขาพวกนี้มันเป็นสาขากลางๆนะฮะโดยพระรัฐประศาสตร์เนี่ยเป็นเป็นสาขาที่ทุกหน่วยราชการจะต้องรับตมีนะฮะนะครับ
ค่ะ อืม
ก็เอาไปทำเรื่องของแผนบ้างนะฮะเรื่องของบุคคลบ้างในหน่วยราชการ
ค่ะ
นะครับก็แทบทุกหน่วยฮะอย่างลูกศิษย์เรา <laughs> ไปบางครั้งเห็นไปทำงานกรมราชทัณฑ์ก็มี
โอ้โห
<laughs> นะก็มี
ก็คือไปได้หมดทุกหน่วยราชการจริงๆค่ะ
ไปทุกหน่วยฮะเลยอย่างล่าสุดนี่ก็ไปสอบกรมคุมประพฤติกรมพวกสถานพินิจได้หมดเลยฮะ
อืม
นะครับแล้วก็ที่ผมเรียนฮะหน่วยราชการทุกหน่วยฮะกระทรวงแรงงานก็ได้หมดได้หมดฮะพวกนี้จะมีตำแหน่งของทางนี้หมด
ค่ะ
นะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่ที่ค่อนข้างจะจะไปได้อีกนะผมผมฝากย้ำตรงนี้ก็คือเอกชน ในรัฐประศาสนศาสตร์เองเนี่ยเราจะมีสาขาทรัพยากรมนุษย์
อ่า
อ๋อผมลืมขยายความสาขาในสองสองหลักสูตรนี้นิดหนึ่งนะฮะนะฮะ
ได้ได้ค่ะอาจารย์
เพราะมันจะเห็นภาพขึ้นอย่างรัฐศาสตร์เนี่ยเรามีสองหลักสูตรรัฐศาสตร์รัฐศาสตร์จะแบ่งออกมาเป็น หนึ่งเนี่ยก็คือปกครอง
ค่ะ
นะฮะ สองก็คือความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ
อืม
สามก็คืออาเซียน
ค่ะ
นะฮะ ก็อย่างที่อาเซียนผมก็บรรยายไปคร่าวๆแล้วเด็กกลุ่มนี้เนี่ยส่วนใหญ่ทำงานออกไปก็คือจะเป็นเน้นทำงานใน
คร่าวๆต่างประเทศได้
อินโดนีเซีย มาเลเซีย นะเวียดนามเรามีอาจารย์เวียดนามด้วย
อ่า ค่ะอาจารย์
<laughs> นะฮะ ส่วนความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเองเนี่ยก็แนวโน้มก็คือไปอยู่กระทรวงต่างประเทศ
ค่ะ
นะแต่แต่ผมเรียนว่าทั้งสามหลักสูตรนี้วุฒิเป็นรัฐศาสตร์บัณฑิต
อืม
นะ ซึ่งมันไปสอบอย่างเนี้ยอย่างปีเนี้ยความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเด็กความสัมพันธ์ประเทศไปสอบปลัดอำเภอได้ที่ดีมาก
ก็คือคาบเกี่ยวกันได้เพราะว่าน้องๆมีความรู้ที่ครอบคลุมทั้งสาม
ได้หมดฮะ ใช่ฮะแล้ว
สามอย่างนี้ได้อยู่แล้ว
แล้ววุฒิเขาก็รับ
ค่ะ
นะฮะก็รับให้ไปสอบได้
อืม
นะก็คือเด็กความสัมพันธ์ประเทศเนี่ยไปสอบรัฐศาสตร์ไปสอบปกครองได้นะฮะในขณะที่ อาเซียนเองเนี่ยถ้าจบได้ปริญญารัฐศาสตร์บัณฑิตเนี่ยก็มาสอบได้
สอบได้เช่นกันแล้วแต่ความสามารถนะคะแต่ละบุคคล
ได้ฮะ ถ้าไม่อยากอยู่ต่างประเทศพ่อแม่ไม่อยากให้ไปก็มาทำงานอยู่ในพื้นที่
<chuckles> ค่ะ
ก็ก็มาสอบได้ฮะมาสอบเป็นท้องถิ่นมาสอบปลัดอำเภอได้หมดเลย
อืม
ได้หมดเลยนะครับแล้วก็ในซีกของรัฐประศาสนศาสตร์เองนะครับจะแบ่งออกมาเป็นสามสาขา
ค่ะ ค่ะอาจารย์
หนึ่งคือการปกครองท้องถิ่น นะฮะ สองก็คือ เรื่องของทรัพยากรมนุษย์
ค่ะ
นะฮะ นะสามก็คือนโยบายสาธารณะนะครับ
อืม
ซึ่งทรัพยากรมนุษย์เนี่ยเป็นอะไรที่จะไปทำงานภาคเอกชนได้เยอะ
ค่ะ
นะเพราะว่าในทุกบริษัทจะต้องมี เอสอาร์
ฝ่ายบุคคล
ฝ่ายบุคคลนะฮะต้องมีต้องมีแล้วฝ่ายบุคคลเนี่ยเป็นฝ่ายที่
<chuckles> ค่ะอาจารย์
ถ้าจริงๆแล้วเนี่ยรายได้ดี
อืม
รายได้ดีนะฮะผมผมเรียนว่ารายได้ดีเพราะเพราะปกติฝ่ายบุคคลเนี่ย
ค่ะ
หนึ่งเนี่ยเงินเดือนถ้าเอกชนก็สูงอยู่แล้ว
ค่ะอาจารย์
นะฮะ แล้วในทางปฏิบัติเองเนี่ยบางทีพวกเอกชนเนี่ยทำงานไปเรื่อยเนี่ยแต่อย่างอย่างท่านผมเองท่านยกตัวอย่างท่านนายก สภาท่านนายกสภาสถาบันของเรา
ค่ะ
ท่าน ธีรชัยเชมนสิริ
ค่ะ
ท่านเป็น เอส อาร์ ท่านฝ่ายบุคคล
อืม
ทำงานอยู่ที่ <coughs> ปูนซีเมนต์ไทย
โอ้บริษัทใหญ่ระดับประเทศค่ะ
นะครับ เคยอยู่เชลนะฮะ
<chuckles>
นะฮะแล้วที่สุดมา มาเป็นฝ่ายพัฒนาทรัพยากรมนุษย์คือเปิดของตัวเอง
ค่ะ อืม
นะฮะแล้วก็มีหลักสูตรต่างประเทศเข้ามา ท่านท่านจะเป็นการฝึกอบรมด้านผู้นำ
ค่ะอาจารย์
นะฮะ เป็นหลักสูตรที่ได้รับการยอมรับมากฮะรายได้ดีมากฮะรายได้ดีมากฮะรายได้ดีมาก
อืม
นะก็ก็คือคือทางด้านบุคคลเนี่ยเป็นอะไรที่ที่น่าสนใจน่าสนใจ
น่าสนใจเช่นกันนะคะ
นะฮะแล้วก็เป็นงานที่ที่ทำได้ฮะถ้ามาเรียนทางด้านทรัพยากรมนุษย์ รายได้ดีมากๆฮะผมผมคงย้ำอย่างนั้น
รายได้ดี <laughs> นะคะคณบดีเล่าให้เราฟังปุ๊บเราเห็นภาพกว้างเลยว่าน้องๆจะมาเรียนที่นี่นะคะ
ครับ
สามารถไปประกอบอาชีพแนวไหนทางไหนได้บ้างซึ่งเพลงมั่นใจว่าไม่ตกงานแน่นอนถ้าน้องๆตั้งใจจริงๆสำเร็จการศึกษาไปจากเรานะคะ
ตกงาน ครับ
สามารถดูแลตัวเองได้สามารถเป็นใหญ่เป็นโตในประเทศนี้ได้ด้วยเช่นกัน
ครับ ใช่เอานี่นี่ใหญ่โตได้ก็คือ
<laughs>
อีกทางอีกสาขาหนึ่งที่ไปได้ก็คือการนักการเมือง
นักการเมืองค่ะ
โดยตรงอยู่แล้วคนเรียนรัฐศาสตร์นี่ส่วนหนึ่งอยากไปเป็นนักการเมือง
อืม ค่ะ
นะฮะแล้วก็จะจะบอกฮะพวก อย่างทางรัฐประศาสตร์ยกตัวอย่างง่ายๆนะฮะลูกศิษย์ท่านอธิการบดีของเราเนี่ย ปัจจุบันก็คือเป็นรัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทย
อืมใช่ไหมคะ
พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา
ใช่ค่ะ <chuckles>
นะฮะ ก็ก็เนี่ยนักรัฐประศาสตร์ก็ไปเป็นนักการเมืองได้นะฮะแล้วก็ไปลูกศิษย์ท่านอธิการเนี่ยเป็นผู้ว่าเต็มไปหมดนะฮะก็ก็เป็นเนี่ยจบทางนี้นะฮะจบรัฐประศาสตร์จบรัฐศาสตร์ก็ไปเป็นผู้ว่านะฮะ
อืม จบทางนี้เลย ค่ะ อืมค่ะ
นะฮะเต็มหมดเลยนะครับ
พอจะสรุปได้เลยค่ะว่าทำไมต้องมาเรียนรัฐศาสตร์และรัฐประศาสนศาสตร์ที่นี่นะคะอย่างแรกเลยอย่างที่
ครับ
ท่านคณบดีบอกเราก็คืออาชีพรองรับเยอะมากๆแล้วเรามีความพร้อมคณาจารย์ผู้สอนที่มีประสบการณ์สูงอย่างท่านศาสตราจารย์ดรสมบัติท่านอธิการของเราเองด้วยแล้วก็ท่านคณบดีเองด้วยนะคะที่เป็นมีประสบการณ์โดยตรงทางด้านนี้แล้วก็มีอาจารย์ท่านอื่นๆอีกมากมาย
ครับ เยอะมาก ใช่ครับ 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 ครับ มากมายครับมากมายครับนะครับ
ค่ะอาจารย์ มีอื่นๆอีกไหมคะที่ที่จะสนับสนุนได้ว่าทำไมเราต้องมาเรียนที่นี่
ก็ผมก็คงมองนะฮะอันนี้อาจจะเป็นเรื่องของการดูแลนักศึกษา
อ่าตรงนี้สำคัญมากค่ะ
นะนะครับ เอ่อเราโชคดีฮะเรามีเรามีหัวหน้าสาขา มีอาจารย์ที่ค่อนข้างจะเอาใจใส่
ค่ะอาจารย์
นะครับเอ่ออย่างที่ที่เด่นมากของเราคือหัวหน้าสาขารัฐศาสตร์ นะอันนี้ผมผมคงเอ่ยเอ่ยชื่อนิดหนึ่งนะฮะท่านเองเนี่ยเป็นอาจารย์อาวุโสนะฮะ
ได้ค่ะ
เคยทำงานเป็นถึงรองผู้ว่าราชการจังหวัด
โอ้โหมาสอนน้องๆเองเลย
นะฮะ แล้วก็พอ
น้องๆจะได้ประสบการณ์ตรง
เกษียณแล้วท่านจบปริญญาเอกด้วยนะฮะ
ค่ะ
ก็มาอยู่กับเรา
อืม
มาอยู่กับเรา ท่านก็มาช่วยเป็น หัวหน้าหลักสูตรรัฐศาสตร์
ท่านอาจารย์อะไรคะอาจารย์
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสมชายปัญญาเจริญ
ค่ะอาจารย์ค่ะ
นะฮะ ซึ่ง ท่านขยันมากฮะแล้วก็มาขอตำแหน่งขอสอผู้ช่วยศาสตราจารย์ที่นี่
ค่ะอาจารย์
นะฮะเพราะมหาดไทยเขาไม่มีตำแหน่งขอสอ <laughs> ก็มาขอที่นี่นะฮะแล้วท่านเองเนี่ยเป็นคนที่ดูแลใจใส่เด็กมากๆฮะ
อืม
ผมกล้าเรียนว่าเป็นเหมือนเซเว่นอีเลฟเว่นอ่ะโทรมาได้ยี่สิบสี่ชั่วโมง
ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยน่ารักมาก
นะฮะยี่สิบสี่ชั่วโมงฮะเด็กเด็กมาเรื่อยฮะ
<laughs> ค่ะ
แล้วก็ไม่ใช่เฉพาะเด็กที่ที่เรียนอยู่แล้วบางทีเด็กที่กำลังจะเข้ามาก็สอบถามข้อมูลกับท่าน
อืม
ท่านก็ดูแลหมดนะฮะ ประสานทุกคนที่ที่กำลังจะเข้ามานะฮะเข้ามาแล้วก็ยังเซเว่นอีเลฟเว่นยี่สิบสี่ชั่วโมงอยู่
ยี่สิบสี่ชั่วโมงเหมือนเดิมค่ะน่ารักมากนะคะคือจริงมีปัจจัยเยอะมากที่จะบอกว่าเราพร้อมและทำไมคุณถึงต้องมาเรียนรัฐ
ครับ
รัฐรัฐศาสตร์และรัฐประศาสนศาสตร์ที่นี่นะคะ
ครับ
แต่เสียดายเวลาเราเหลือน้อยอาจารย์คะช่วงท้ายๆของรายการอยากจะให้อาจารย์ตอกย้ำความมั่นใจกับผู้ปกครองแล้วก็น้องนักศึกษาถึงความพร้อมเหล่านี้อีกสักครั้งหนึ่งแล้วกันค่ะอาจารย์หรือมีอะไรอยากจะฝากช่วงท้ายเชิญได้เลยค่ะ
นะ ครับ ครับ เอ่อก็ก็คงคงเรียนนะฮะว่าที่นี่เนี่ยมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นะครับผมเองก็เคยอยู่ที่นิด้าที่กรุงเทพเนี่ยนะฮะอยู่กับท่านที่การสมบัติเนี่ย ท่านก็เปลี่ยนนิด้าจนเป็นมหาวิทยาลัยที่เป็นมหาวิทยาลัยสีเขียว
ชื่อดังมากด้วย
ที่ได้รับรางวัลของกทม
ค่ะ
นะฮะพอมาอยู่ที่นี่ท่านที่การก็ปรับที่นี่ที่นี่มันเขียวอยู่แล้วนะแต่เขียวเมื่อก่อนมันเขียวเกินไป
<laughs> อ่า
มันไม่สวย
ใช่ขอให้เขียวและสวยค่ะ
เออไม่สวยนะฮะก็ก็เลยปรับให้เป็นสวย
<laughs> ค่ะ
นะฮะก็คือเป็นมหาวิทยาลัยที่ที่ที่น่าอยู่มากฮะมันเป็นบรรยากาศของเมืองมหาวิทยาลัยที่ที่น่าอยู่อย่างอย่างตัวอย่างของโรงพยาบาลของเรา
อืมจากสวนข้างหลัง
นะฮะหรือว่าสวนทั้งหลายที่ที่ท่านท่านมาสร้างขึ้นมาเนี่ยนะครับเอ่อมันเป็นเป็นแนวโน้มเพราะท่านท่านเป็นคนชอบต้นไม้อยู่แล้วนะนี่ผมผมผมเคยทำงานก็ท่านจะรู้นะฮะว่าท่านจะห่วงมากกับต้นไม้แล้วก็ห่วงมากกับต้นไม้
อืม
นะครับ
ค่ะ
ท่านก็มาสร้างจนที่นี่เนี่ยมันมันเป็นมหาวิทยาลัยที่สมบูรณ์แบบมากนะสมบูรณ์แบบมากนะครับแล้วก็เรื่องของไอ้การดูแลเองเนี่ยนะฮะ
อืม
นโยบายเราชัดมากฮะว่าเราเองเนี่ยเรื่องของเด็กเนี่ยจะต้องเรียนเข้ามาแล้วต้องจบตามเวลา
ค่ะ
นะฮะ อันนี้เป็นปัญหาที่ตอนที่ผมเข้ามาเนี่ยในสำนักเรามีปัญหามาก
ค่ะอาจารย์
ว่าเด็กตกออกเยอะเด็กไม่จบตามเวลาเยอะ
อืม
นะฮะปัจจุบันนี้เราเคลียร์จนจนหมดละ
อื
นะฮะหมดละก็คือคือตอนนี้จะ
ม
ติดปีห้าอยู่คนเดียว
ค่ะ
คนเดียวจากทั้งหมดเลยแต่เมื่อก่อนเนี่ยเยอะมากนะฮะเราก็ก็ช่วยกันดูแลจนจนเขาสำเร็จการศึกษาตามกำหนด
อืม
นะฮะแล้วก็เด็กปีห้าคนนี้เดี๋ยวเทอมนี้ก็จบละ
ค่ะ
นะก็ดูแลทุกคนฮะผมผมเรียนว่าเราดูแลทุกคนอย่างอย่างจริงๆนะแล้วก็
อืม
เหมือนกับเนี่ยเราเพิ่งประถมนิเทศไปผมก็ย้ำว่าเข้ามาแล้วเหมือนครอบครัว
ค่ะ
นะฮะเราก็จะมีคุณพ่อคุณแม่ <laughs> นะฮะมีทั้งอาจารย์คอยดูแลนะฮะแล้วรุ่นพี่รุ่นน้องก็พยายามให้ให้มีระบบที่จะดูแลกันให้ให้อบอุ่นที่สุดนะฮะ
ที่ปรึกษา ต่างๆอืม นะคะ เพราะฉะนั้นมั่นใจได้ว่ามาเรียนที่นี่รัฐศาสตร์และรัฐประศาสนศาสตร์น้องๆจะได้ความรู้จบไปมีงานทำนะคะ
ครับ ครับ
เรียนกับอาจารย์ที่มีประสบการณ์สูงๆระดับประเทศนะคะ
ครับ
ที่สำคัญก็คือภายใต้สิ่งแวดล้อมและสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครันนั่นเองนะคะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
นี่คือความพร้อมนี่คือเรื่องราวดีๆวันนี้จากรายการของเราจริงๆต้องมีบอกว่ามีเรื่องที่อาจารย์อยากจะเล่าอีกเยอะแน่เลย
ใช่
แต่ว่าด้วยความที่รายการของเราเวลามีจำกัดนะคะ ต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยวันนี้นะคะ
ครับ
ท่านศาสตราจารย์ดอกเตอร์สุรสิทธิ์วชิรขจรนะคะ ท่านคณบดีสำนักวิชารัฐศาสตร์และรัฐประศาสนศาสตร์มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ค่ะ ขอบคุณอาจารย์มากค่ะ
ครับครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณคุณผู้ชมด้วยนะคะสำหรับการติดตามรับชมรายการของเราค่ะ ติดตามเรื่องราวดีๆแบบนี้จากรายการวลัยลักษณ์สู่สังคมได้ใหม่ในครั้งต่อไปนะคะ วันนี้ดิฉันชลธิชาลิมปติลิมปิตินะคะ ทีมงานและผู้ร่วมรายการลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ